เออพ่อแม่มึงอันนี้มันทำไมเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ
นี่สะก็รอตั้งแต่ไอ้
วันนี้ทีมงานโกโก้คูเมืองนะครับ มาเยี่ยมชมสวน
โอ้
ของคุณบรรจงนะครับ
ใช่ล่ากินหัก
นี้ ต้นโกโก้ลงปลูกไปได้
เราเอามาแซมไหม
30 กว่าวันนะครับ ลงปลูกไปเมื่อวันที่
อืม
เราต้องซื้อยาฆ่าไหม
วันที่ 23 มกรานะครับ
หรือว่าใส่กับน้ำเลย
วันนี้
มันเปียกนะจุ
วันอัดคลิปวันที่ 2 มีนาคมนะครับ
ใส่ปุ๋ยหยังเขาครับเนี่ย
ปุ๋ยชีวภาพนี่แหละเชฟซอยนี่แหละ
2564
เช็ดสวย เช็ดสวยมันคือโอ้
นี่นะครับเจ้าของสวน
บ่ล่าก็ต้องมีหนอน
เจาะใช่ไหม
เจาะเด้อลักษณะ
แล้วดินมันชื้นด้วยนี่น่ะ
เนี่ยชื่นแต่ว่าเหนียวครับสงสัยไอ้สิผสมหลายวะ ดินดำปื้อเลย
มีต้นเดียวนี่แหละที่เป็นอ่ะ
ครับ
ตัวนี้มันสิคล้ายๆล่ากินครับ
ราก
นี่ใบมันใหม่มันโดนแดดแห้งมันก็เป็นลักษณะนี้
ใช่ใช่อันนี้ใช่อันนี้โดนแดดแรง
เนี่ย โดนแดดแล้วแต่ว่าไอ้สแลมนี่ถ้าได้สี
สีฟ้านะ
ไอ้เขียวสีฟ้าน่ะมันจะ
ครับ
ดีกว่าสีดำ
อ๋อ
อันนี้กี่ร้อยต้นนะครับนี่
250
250 ต้น
มันจะมีปัญหาอยู่ต้นเดียวนั่นแหละ นะ เหลือสแลมคุมมัน
วันนี้ให้น้ำแล้วช่วยกับปลูกหน่อยหนึง
เอ๊ะ เราขุดแล้วเราแซมได้ไหมคะพี่
ไหน
เนี่ยเราขุดออกได้ไหม
เอาไว้เงินก่อน
ต้นที่เป็นลาเมื่อกี้
ถ้าสีแซมนี่ก็คือถอดเลย
ก็นั่นแหละถ้าถอนทิ้งหมดแล้วนะ
ถอนทิ้งเลย
แล้วเราแซมเอาอะ
มัน ถ้าเอาไปแซมมันก็สิมาล่ามใส่ต้นแซม
ใช่ก็ใช่เนี่ยจะถอนทิ้ง
แม่น
กำลังจะแทงยอด
หมดเลยอะ
ถอนทิ้งเปลี่ยนไหนได้ดินอยู่นี่เปลี่ยนไหมดินอยู่กับหลุมเปลี่ยน
ใหม่นะครับ
ต้องเอาดินออก
ไหมเอาดินอื่น
เพราะตอนนี้ไม่ได้ทำ
เอาดิน เอาดิน
ระบบน้ำแบบสาย PE นะครับ
มันสิว่า
ใช้ท่อใหญ่นะครับ ปล่อยน้ำฉีดเลย ท่อใหญ่
ก็ค่ะ
ท่อนี้น่าจะ 2 นิ้ว นะครับ
ยัง
ท่อ
ไม่ว่าง
อยู่ไอ้มุกดาหาร
ดูดน้ำขึ้นมาจากสระนะครับผม
นี่ไงกำลังหวาน
มีไอ้ ดอกกระเจียว
น่าจะปอก
เกษตรก็มาดู
ครับ
นี่นะครับเจ้าของสวนนะครับ คุณบรรจง ครับพิกัดไอ้ ตรงนี้อยู่บ้านไหนครับผม
บ้านหนองแห้วครับ
บ้านหนองแห้วตำบล
ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
เจริญ ครับผม นี่นะครับ ใครสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชม ดูโกโก้ก็ได้นะครับผม ต้นโกโก้เพิ่งลงไป
กำลังแตกยอดเรื่อยๆเลยนะ
1 เดือน
เรา
เศษๆนะครับผม
ทานแล้วลำต้นเขาเบิ่งแต่ลำที่ลำต้นเขาออกเขาหลัง
30 กว่าวันยังไม่ถึง 40 วัน
ผ่านแล้วใช่ไหม
ครับ
มีปัญหาอยู่นั่นแหละต้นเดียว ที่หมดเนี่ยทั้งหมด
วันนี้วันที่มาเยี่ยมชมนี่วันที่2 มีนา 64นะครับผม
นี่หลวงพ่อนะความสูงมันนั่นแหละ
นี่ครับ นี่มีแมลงกินบ้างเพราะว่า
โอ้นาหน้าขังอยู่บ่
มันขึ้นมากับต้นหญ้านะครับผม
เดี๋ยวอันเนี้ยจะขัง อันนี้แห้งเจ็ดเลยแหละ แต่ก็เดี๋ยวจะเพราะว่าเปิดช่องกว้างไม่เป็นไรออกทุกช่อง
ทดจากนี้ลงพุ่นนั่นบ่ลงพุ่นเนี่ยเนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็จะมาลดน้ำ
นี่ก็จะเป็นสวนแตงโมนะครับ
ถ้าไปดินยังชุ่มอยู่เลยเนาะ
เดี๋ยวไปช่วยเขาปลูกก่อน
ครับเนี่ยลักษณะแบบเนี่ยไอ้ถ้ามันมีไอ้ยอดมันขึ้นมาจังสองยอดจังสี่
ครับ
จังยอดจังสี่นี่เอาออกได้เลย
ครับ
เนี่ยยอดจังสี่เอาออกได้เลยเนี่ยปล่อยมันเหลือยอดเดียวยอดที่แข็งแรงถ้ามีมีดไอ้กรรไกรกับกรรไกร
กรรไกรต้องเอากรรไกรมา
ไป
เสียบตัด
ตัดมีค่ะกรรไกรอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
กับไอ้ที่มันเกิดขึ้นตามลำต้นจังซี่เอาออกเลย เอาออกเลยบ่ต้องให้เขามียอดเดียว
ต้นนู้นน่ะไม่รู้กี่ต้น
ขึ้นมาเขาที่แตกของเขาเองแตกค่าโคของเขาเองครับ
ครับ
ข้างโคของเขาก็จะประมาณ6 เดือนแตกครับ6 เดือน
มีปัญหาแหละหนึ่งต้น จะต้องย้าย
ครับ250มีปัญหาต้นเดียวก็ถือว่าเต็มร้อยคือเก่าแล้วครับ
250 250 ต้นมีปัญหา1ต้นนะครับ
โอ้ผ่าน ตัวว่าฮอดไอ้ เดือน8เดือน9นี่เบิ่งมาได้ดอก
เพิ่งจะแตกยอดเองนะครับ
ท่วมทะเลน
ใช่ใช่
ท่วมทะเลน
สูตรเนี่ย
ดินกับดินดำดินเหนียวดินดีน้ำดินปุ๋ยดินอุ้มน้ำ
ดินอุ้มน้ำดีครับดิน
นี่ครับ กำลังจะแทงยอดใหม่
เจาะน้ำเพิ่มอีกเปิดโซลาร์เซลล์ลงไป
นี่ปลูกข้าวโพด เป็นพี่เลี้ยงครับผม